สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่นอ้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่นอ้นองวันนี้สื้อไปียางเลาะเลยวันนี้เจส i k าไม่ใช่แม่ตัวนี้หรอกพี่ขี้ใส่บ้านเราเอาแดนสับโมแอลแมวแต่พูดซิโมแอลแมวอือ <c oughs> <c oughs> หือแล้วลูก,กดุนะ <c oughs> ไม่เคยเห็นแมวตัวนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยอันนี้ว่าโซ่เฮอร์พีโฟเฮอร์อหิมจะไปจับมันนะลูกเดี๋ยวมันจะกัดหึ <c oughs> <c oughs> เต้ค่อยยังไะเอาไปไปทอดเลดก่อนถ้างั้นปุ้ยเ่่เร็ดดิ ไปปีนทำไมล่ะลูกแต่ที่มีคับตะโกนด้านซ้ายเดี๋ยวไปปีนด้านซ้ายบีโฟน้องไอเมีนด้านซ้ายด้านซยลงมาลงมากะเยอน ยุแคนบล็อกกันร้อมบรรยากาศทุ่มนึงอะไรนี่พี่น้องหกโมงแม่พอม่ทุ่มหนึ่งหกโมงพี่น้องหกโมงแรงบรรยากาศบรรยากาศ xả nhang lọ như sụt xuống như phần phi nón hôm mong làng Why? So you decided who's going to stay where?